สวัสดีค่ะ น้องสาวพอดแคสต์กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ไม่ได้จัดมานานมาก กลับมารอบนี้จะเป็นรูปแบบที่แตกต่างไปจากเดิมนะคะ ไม่ได้มาเล่าความรู้สุขภาพแบบอัดแน่นแล้ว แต่ว่าจะมาในรูปแบบใหม่ เป็นชื่อรายการนะคะ ก็คือชื่อหมอดูซีรีส์ ไม่ได้จะมาดูดวงอะไรนะคะ ก็แค่หมอไปดูซีรีส์มา แล้วรู้สึกว่ามันมีประเด็นทางสุขภาพอะไรบางอย่าง ทั้งเรื่องเพศศึกษา เรื่องสุขภาพเพศที่อยากจะนำมาเล่าให้มันลงรายละเอียดต่อจากนั้นได้นะคะ ซีรีส์เรื่องแรกที่จะพูดถึงนะคะ ก็คือซีรีส์เรื่อง Sex Education ค่ะ ซึ่งก็ได้รับคำชื่นชมเยอะมากว่าเป็นซีรีส์ที่สามารถพูดเรื่องเพศศึกษาเนี่ยได้อย่างครอบคลุมแล้วก็เปิดกว้างมากๆ ลงรายละเอียดในหลายๆมิตินะคะก็เลยจะหยิบซีรีส์เรื่องนี้มาก่อน จริงๆก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกเลยที่ทำให้ตัดสินใจสมัคร Netflix เหมือนกันนะคะ และหลังจากนั้นก็เป็นลูกค้าประจำมาเรื่อยๆนะคะ ที่มาอัดพอดแคสต์วันนี้ไม่ได้ได้รับการสนับสนุนมาจากทาง Netflix นะคะ ก็คือเป็นความชื่นชอบส่วนตัวแล้วก็อยากจะเล่าถึงมากกว่า ซึ่งซีรีส์ Sex Education เนี่ยมีได้สองซีซั่นแล้วซีซั่นแรกเนี่ยมาในช่วงมกราคมปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ซีซั่นที่สองเนี่ยเป็นมกราคม สองพันยี่สิบ นะคะ แต่ว่าสำหรับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าสถานการณ์โควิดก็เลยทำให้การถ่ายทำเนี่ยมัน delay ออกไป แล้วก็จะกลับมาฉายอีกครั้งนะคะ ตอนวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ก็กะไว้ว่าจะทำพอดแคสต์นี้ให้จบก่อนที่จะซีซั่นสามเริ่มกันนะคะ แล้วก็จะเล่าไปแต่ละ อี พี เรื่อยๆ จนครบ สิบหก ตอนของซีซั่นหนึ่งและสอง เรามาเริ่มที่ อี พี แรกกันนะคะ ตัวละครหนึ่งที่จะต้องพูดถึงแน่ๆเลยก็คือตัวละครชื่อจีนนะคะ หรือว่าเป็นแม่ของโอทิส ซึ่งแม่ของโอทิสเนี่ยก็ทำอาชีพที่เรียกว่า Sex and Relationship Therapist หรือว่าเป็นนักบำบัดที่เกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์และความสัมพันธ์คนไทยเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นกับคำนี้เท่าไหร่ เพราะว่าไม่ได้มีอาชีพนี้อยู่ในเมืองไทยนะคะ แต่ว่าถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นก็คือ ถ้าเรามีปัญหาเรื่องสุขภาพจิต เราก็มักจะไปหาจิตแพทย์ นักจิตวิทยาหรือนักจิตบำบัด เพื่อได้รับการบำบัดและดูแลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจิต แต่ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพเพศนะคะ ในต่างประเทศเนี่ยเวลาเขามีปัญหากันก็จะไปหา sex therapist นั่นเองซึ่งมันไม่มีในบ้านเรานะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาเล่าตอนหลังอีกทีว่า แล้วตอนนี้เมืองไทยมีอะไรบ้างที่พอจะคล้ายๆกับ sex therapist บ้าง ในอาชีพของจีนเนี่ยเขาใช้คำว่า sex and relationship therapist ซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีความสัมพันธ์กันอยู่ระหว่างเรื่องเพศสัมพันธ์กับเรื่องความสัมพันธ์ คือถ้าเรามีปัญหาเรื่องเพศ แต่ว่าปัญหาความสัมพันธ์ก็มีเหมือนกัน เวลาดูแลบำบัดเรื่องนี้เนี่ยก็จะต้องดูแลเรื่องความสัมพันธ์ด้วย ถ้าเปรียบเทียบเนี่ยก็เหมือนกับว่าถ้าขนาดแค่เรื่องกินข้าวร้านไหนยังคุยกันไม่ได้ เรื่องเพศเนี่ยจะคุยกันได้ยังไงระหว่างคู่ที่มีปัญหากันนะคะ ทีนี้คนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมีปัญหาอะไรถึงจะไปเจอ sex therapist ได้ ก็จะยกตัวอย่างให้ฟังค่ะ อย่างเช่น ผู้มีจูเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการแข็งตัว เรื่องการหลั่ง ก็ไปหาได้นะคะ ผู้มีจิ๋มก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องภาวะไม่เสร็จ ไม่ออร์แกซึมนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องภาวะไม่เสียว หรือว่ามีอารมณ์ทางเพศที่ลดลง ก็จะเป็นประเด็นที่ไปหา sex therapist ได้ หรือในอีกประเด็นหนึ่งที่เจอได้บ่อยๆเลยก็คือเรื่องความต้องการทางเพศไม่เท่ากันระหว่างคู่ เรื่องเหล่านี้ sex therapist ก็จะช่วยดูแลได้ค่ะ ในประเทศไทยในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาก็จะมีการพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพทางเพศเนี่ยเพิ่มมากขึ้น นำทีมโดยทางคลินิกสุขภาพเพศทางธรรมศาสตร์นะคะ ก็จะมีอาจารย์อติวุฒิที่จบมาจากทางอเมริกา แล้วก็มาเปิดคลินิกสุขภาพเพศอยู่ หลังจากนั้นก็มีการเปิดคอร์สให้ผู้ที่สนใจไม่ว่าจะเป็นแพทย์บุคลากรทางการแพทย์ หรือว่าบุคคลทั่วไปอื่นๆเนี่ยได้มาเรียนคอร์สเหล่านี้กันเพื่อให้มีความรู้เรื่องนี้มากขึ้น แอดหมอเองก็ได้ไปเรียนมาในรุ่นที่หนึ่งนะคะ หลังจากนั้นรุ่นที่สอง สาม สี่ก็ได้ไปร่วมสอนในแง่มุมที่ตัวเองถนัด แล้วก็ตอนนี้แอดหมอก็ได้เปิดคลินิกสุขภาพเพศที่โรงพยาบาลรามาธิบดีเหมือนกันนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองดูข้อมูลใน description ได้ค่ะ ก็กลับมาที่ซีรีส์ของเรานะคะ อีกเรื่องนึงที่อยากจะพูดถึงก็คือบรรยากาศที่ดีในการทำบำบัดนะคะ ใน อี พี หนึ่งเนี่ยจะเห็นอยู่สองตอนด้วยกัน ก็คือตอนที่แม่โอทิสสังเกตเห็นว่าลูกชายเนี่ยแกล้งทำเป็นช่วยตัวเองนะคะ ซึ่งพอเขาสังเกตได้อย่างนั้นเนี่ยเขาก็เลยพยายามเหมือนพยายามถามลูกชายว่าเอ้ยมันเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยการที่เริ่มต้นจากการพูดว่า อ่าให้ลูกรู้นะว่านี่มันเป็นพื้นที่ปลอดภัยในการพูด จะไม่มีการตัดสินหรือว่า non judgmental นะคะ ซึ่งการสร้างพื้นที่ปลอดภัยเนี่ยสำคัญมากๆในการให้การบำบัดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดภายในบรรยากาศของการบำบัดเนี่ยไม่มีความปลอดภัยเกิดขึ้น คนที่มารับบริการเนี่ยก็อาจจะไม่กล้าเล่าเรื่องต่างๆที่อยู่ข้างในออกมาได้อย่างจริงใจ เพราะว่ากลัวเทอราปิสจะตัดสินหรือว่าดูถูกหรือรู้สึกไม่ดีกับเรื่องที่เขาเล่านะคะ เพราะฉะนั้นการสร้างพื้นที่ปลอดภัยสำคัญมาก อีกตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้นะคะ ก็คือตอนที่โอทิสบังเอิญได้ไปเป็น therapist ของอดัมที่มีภาวะเรื่องแข็งตัวไม่ยอมลงหลังจากที่กินไวอาก้าไปสามเม็ดนะคะ โอทิสเนี่ยก็พยายามจะพูดบอกกับอดัมว่าให้ลองคิดว่าเนี่ยเป็นพื้นที่ปลอดภัยแบบหนึ่งโดยการเปรียบเทียบห้องน้ำเน่าๆที่คุยยืนคุยกันอยู่นะคะว่ามันเป็นห้องแห่งความเชื่อใจความไว้ใจ หลังจากนั้นเนี่ยอดัมก็ค่อยๆกล้าพูดออกมานะคะ โดยที่โอทิสก็ย้ำว่าจะไม่มีการตัดสินเกิดขึ้น ซึ่งก็เดาได้ว่าโอทิสก็คงจำคำที่แม่เคยพูดกับตัวเองมาพูดต่อกับเพื่อนนะคะ เรื่องพื้นที่ปลอดภัย เรื่องความเชื่อใจ เรื่องการไม่ตัดสินนะคะ ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งในการสร้างบรรยากาศที่ดีเรื่องการทำ sex therapy นั่นเองค่ะ พอพูดถึงอดัมแล้วก็คงต้องคุยต่อซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนเป็น main theme ของ อี พี หนึ่งเลยก็คือเรื่องของอดัมนั่นเอง อดัมเนี่ยก็คือเป็นลูกชายของครูใหญ่แห่งโรงเรียนโมเดลนะคะ โดยที่ใน อี พี นี้เนี่ยก็จะเล่าเรื่องปัญหาสมรรถภาพทางเพศของอดัมตลอดทั้ง อี พี เลย ซึ่งเปิดฉากแรกมาของ อี พี นี้เลยนะคะ ก็จะเป็นฉากที่อดัมเนี่ยกำลังมีเซ็กกับเอมี่ ซึ่งเป็นแฟนในตอนนั้นนะคะ พอมีเซ็กกันได้สักแป๊บหนึ่งเปลี่ยนท่าอะไรไปมา แล้วก็สุดท้ายก็เฉลยว่าอดัมเนี่ยแกล้งเสร็จนะคะ หรือว่าอดัมเนี่ยมีปัญหาเรื่องหลั่งไม่ได้นะคะ ซึ่งจริงๆเป็นปัญหาที่ไม่ได้เจอได้บ่อยในวัยรุ่นเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเจอเป็นเรื่องหลั่งเร็วมากกว่านะคะ อีกฉากหนึ่งที่เล่าถึงปัญหาสมรรถภาพทางเพศของอดัมนะคะ ก็คือฉากที่อดัมไปที่บ้านของโอทิส แล้วได้เจอกับจีน ทั้งสองคนเนี่ยก็ได้คุยกัน แล้วบทสนทนาเนี่ยก็มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องกัญชา ซึ่งจีนเนี่ยก็ได้บอกเรื่องโทษของกัญชาว่ากัญชาสามารถทำให้เกิด early onset impotence ได้ หรือว่าถ้าแปลเป็นไทยก็คือมีปัญหาเรื่องการแข็งตัวเร็วกว่ากำหนดนะคะ ซึ่งจริงๆก็คือปัญหาเรื่องการแข็งตัวเนี่ยมักจะเกิดขึ้นในคนที่อายุเริ่มเยอะ อย่างเช่นอายุสักสี่สิบปลายๆขึ้นไปก็อาจจะมีปัญหาเรื่องนี้ได้ แต่ว่าถ้าดูอดัมเองเนี่ยจริงๆเขาเพิ่งอยู่ชั้นมัธยมเอง การที่เกิดขึ้นเร็วกว่ากำหนดเนี่ยมันก็ดูค่อนข้างแปลกสำหรับคนวัยนี้นะคะ ก็เป็นอันนึงที่เกิดขึ้นได้จากกัญชา ส่วนอีกอันนึงที่จีนพูดถึงนะคะก็คือปัญหาเรื่องการหลั่ง ซึ่งในที่นี้ก็คือหมายความว่าหลั่งไม่ได้ หรือว่าภาษาหมอเนี่ยจะเรียกว่า delay ejaculation นะคะ ไม่สามารถหลั่งอสุจิได้ พอจีนพูดถึงทั้งสองประเด็นนี้ อดัมก็ดูมีปฏิกิริยาอะไรบางอย่างขึ้น ตอนแรกดูเหมือนทำหน้าเศร้าๆก่อน แล้วพอจีนเหมือนจะเริ่มพูดไปว่า เอ๊ะ ฉันไม่ได้หมายถึงว่าคุณมีปัญหาเรื่องนี้ซะหน่อย ก็หลังจากนั้นก็เริ่มเปลี่ยนเป็นอารมณ์โมโหขึ้นมา เหมือนกับจี้โดนใจดำนะคะ แล้วก็หนีกลับบ้านไปเลย พอถึงตรงเนี้ยก็อาจจะเกิดความสงสัยว่าอดัมเนี่ยมีปัญหาเรื่องการแข็งตัวด้วยหรอ เพราะตอนแรกซีรีส์เนี่ยฉายมาแค่ว่าอดัมมีปัญหาเรื่องการหลั่ง แต่ว่าต่อมาซีรีส์ก็เฉลยด้วยฉากต่อมาเลยนะคะ ก็คือเป็นฉากที่เอมี่แฟนของอดัมเนี่ยแอบเข้ามาอยู่ในห้องนอน แล้วก็พออดัมเข้ามาในห้องปุ๊บ ก็จู่โจมพยายามล้วงพยายามคลึงน้องชายของอดัม แต่ว่าสุดท้ายน้องชายอดัมก็ไม่ตื่นตัวนะคะ หรือว่าไม่แข็งตัวนั่นเอง ตรงจุดนี้ก็เลยเป็นการเฉลยว่าจริงๆแล้วอดัมเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องการแข็งตัวด้วย จึงสรุปได้ว่าอดัมเนี่ยมีปัญหาทั้งเรื่องการแข็งตัวแล้วก็การหลั่งตามที่จีนพูดไว้นะคะ ก็เลยเข้าใจได้ว่าทำไมอดัมถึงได้โมโหปรี๊ดขนาดนั้นตอนที่จีนพูดถึงทั้งสองปัญหานะคะ สิ่งที่อยากเสริมในเรื่องนี้นะคะ ก็คือปัญหาเรื่องสมรรถภาพทางเพศเนี่ยจริงๆแล้วจะมีสาเหตุได้จากสองกลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มแรกก็คือทางด้านชีววิทยานะคะ กลุ่มที่สองก็คือทางด้านจิตใจและสังคม อย่างตัวอย่างของอดัมเนี่ย ปัญหาจากทางชีววิทยาก็คือการใช้กัญชานะคะ ก็เลยทำให้อดัมเนี่ยมีปัญหาเรื่องสมรรถภาพทางเพศ ส่วนสาเหตุทางเรื่องจิตใจและสังคมเนี่ยก็เป็นเรื่องที่โอทิสสามารถค้นเจอได้ขึ้นมานะคะ จากการคุยกันในห้องน้ำเน่าๆอันนั้น ก็คือจะเห็นว่าอดัมเนี่ยจริงๆแล้วเขาแบกความกดดันความเครียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวเองเป็นลูกชายของครูใหญ่ของโรงเรียน แล้วก็ตัวเองเนี่ยยังได้สมญานามว่าเป็นคนที่มีอวัยวะเพศที่ใหญ่มาก ซึ่งอดัมเนี่ยก็เหมือนแบกรับความเครียดความกดดันนั้นไว้ตลอดเวลา เวลาที่เขามีกิจกรรมทางเพศเนี่ยเขาก็จะคิดวนเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าแบบถ้าเขาทำไม่ดีล่ะ แล้วคนอื่นจะว่ายังไง เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดเขาช่วยตัวเองอยู่แล้วพ่อเข้ามา จะว่ายังไง เกิดพ่อเห็นตอนเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง มันก็เลยทำให้อดัมเนี่ยทางด้านจิตใจเนี่ยคิดวนเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็เหมือนแบกรับเรื่องความคาดหวังจากสังคมไว้ด้วย มันก็เลยเป็นผลอันหนึ่งที่ทำให้อดัมเนี่ยมีปัญหาเรื่องสมรรถภาพทางเพศขึ้นมาได้ ที่เล่าไปก็เป็นสาเหตุที่เกิดขึ้นกับอดัมนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วปัญหาสมรรถภาพทางเพศเนี่ยก็จะเกิดขึ้นจากอีกหลายๆสาเหตุได้ ไม่ใช่ว่าทางชีววิทยาเนี่ยจะเกิดขึ้นได้จากการใช้กัญชาเท่านั้น อาจจะเกิดจากโรคประจำตัว การใช้ยาบางอย่าง หรือว่าอายุก็ได้เหมือนกัน ส่วนเรื่องจิตใจกับสังคมเนี่ยก็อาจจะเป็นปัญหาจากเรื่องอื่นๆ อย่างเช่น การงานก็ได้ หรือว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับคู่ครองก็ได้ค่ะ มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กัน ซึ่งมันก็จะส่งผลกระทบกับสมรรถภาพทางเพศได้เหมือนที่พูดไปในตอนต้นนะคะ ว่าทำไมจีนเขาถึงใช้ชื่ออาชีพว่า Sex and Relationship Therapist ก็ต่อไปนะคะจะมาคุยถึงลูกของจีนหรือว่าโอทิสนั่นเองตัวเอกของเรื่อง Sex Education นะคะ ตั้งแต่เปิด อี พี นี้มานะคะ หลังจากที่อดัมเนี่ยได้แกล้งเสร็จกับเอมี่นะคะ ต่อมาก็เป็นโอทิสที่แกล้งทำเป็นช่วยตัวเอง เอานิตยสารโป๊มาวางกองกองไว้ แล้วก็ใช้ครีมต่างๆบีบใส่ทิชชู่ แล้วก็ขยำโยนโยนไว้บนเตียงทำเป็นเหมือนช่วยตัวเองนะคะ หลังจากนั้นก็มีการเฉลยเพิ่มเติมจากอีริกนะคะ ที่เป็นเพื่อนสนิทของโอทิสที่มีการแซวกันระหว่างตอนขี่จักรยานไปโรงเรียน ว่า แกได้ทำหรือยัง แกได้ช่วยตัวเองหรือเปล่า แล้วก็ระหว่างที่ทำมีอ้วกอีกหรือเปล่า ซึ่งก็ช่วงตอนต้นเนี่ยก็เริ่มบอกนิดๆว่าโอทิสเนี่ยดูเหมือนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการช่วยตัวเองอยู่ แล้วต่อมาก็เป็นฉากที่จีนคุยกับโอทิสว่าเหมือนจะสังเกตเห็นนะว่าลูกเนี่ยกำลังทำเป็นช่วยตัวเองอยู่ที่เราพูดกันไปแล้วนะคะในช่วงต้นของพอดแคสต์ ซึ่งเรื่องของโอทิสเนี่ยจริงๆก็เหมือนจะยังไม่ได้เป็นเรื่องหลักใน อี พี แรก แต่ว่าตอนท้ายของ อี พี เนี่ยก็มาเล่าเรื่องโอทิสอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนที่โอทิสเอาใบงานที่ทำกับเมฟในห้องเรียนเรื่องเพศศึกษานะคะ มาดูแล้วก็เริ่มคลำน้องชายเหมือนจะช่วยตัวเองตอนนั้น ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็ดูเหมือนว่าทำไปเพลินๆเหมือนจะสำเร็จได้นะคะ แต่ว่าอยู่ดีๆก็หยุดไป ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่ ในซีรีส์เนี่ยมีเสียง แม่ของโอทิสที่กำลังมีเซ็กกับใครก็ไม่รู้อีกห้องนึงเนี่ยแทรกเข้ามาพอดี ก็เลยเหมือนเป็นการบอกใบ้นิดๆว่าจริงๆแล้วที่โอทิสมีปัญหาเรื่องเพศเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะแม่นั่นเอง คือแม่เป็นทั้ง sex therapist ที่อาชีพนี้อาจจะสร้างความอึดอัดใจให้กับโอทิสอยู่บ่อยๆ และนอกจากนี้แม่ก็ยังมีผู้ชายมานอนค้างคืนไม่ซ้ำหน้าอยู่เรื่อยๆ แล้วก็เวลามีเซ็กกันก็ส่งเสียงเข้ามาในห้องของโอทิสด้วย ในช่วงท้ายของ อี พี เนี่ย หนังได้ให้เห็นพัฒนาการของโอทิสที่เพิ่มขึ้นก็คือ อย่างน้อยโอทิสเนี่ยเริ่มยอมรับแล้วว่าตัวเองน่ะมีปัญหาเรื่องนี้กับแม่ แต่ว่าซีรีส์ก็บอกเพิ่มเติมนะคะว่าโอทิสเนี่ยไม่พร้อมที่จะให้แม่เป็นคนดูแลนะคะ แต่ว่าโอทิสเนี่ยอยากจะจัดการปัญหาเรื่องนี้ด้วยตัวของเขาเอง เรื่องนี้ก็สะท้อนอย่างหนึ่งว่า ถึงแม้ว่าคนที่เป็น therapist เนี่ยจะเห็นปัญหาของผู้รับบริการหรือว่าของคนใกล้ตัว แต่ว่าถ้าคนคนนั้นไม่ยินดีที่จะให้ therapist ดูแลหรือว่าทำการบำบัด ก็ไม่ใช่หน้าที่ของ therapist ที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยนะคะ เพราะบางคนอาจจะยังไม่พร้อม หรือว่าอยากจะจัดการปัญหาด้วยตัวของเขาเองก่อน ซึ่งเรื่องของโอทิสก็ยังไม่จบใน อี พี แรกนะคะ ก็จะยังมียาวต่อไป เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าโอทิสจะมีพัฒนาการและปัญหาของโอทิสจะคลี่คลายไปยังไงบ้างนะคะ ก็ก่อนจบพอดแคสต์ตอนนี้นะคะ ก็อยากจะหยิบยกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยใน อี พี นี้ที่อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆที่อาจจะมองข้ามไปนะคะ มาเล่าให้ฟังกัน เรื่องแรกนะคะ ก็เป็นเรื่องของตั้งแต่ฉากเปิดเลย ที่มีผู้ชายอายุน้อยที่มีเซ็กกับแม่โอทิส แล้วก็ตอนเช้าตื่นมากินข้าวเช้าร่วมกันนะคะ ตอนนั้นเนี่ยโอทิสก็ไปแซวเขาว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตหรือเปล่า คุณมีปัญหากับครอบครัวของคุณอะไรหรือเปล่า แล้วจีนเนี่ยก็พยายามสอนโอทิสว่าจริงๆแล้วการที่มีรสนิยมทางเพศแบบที่ชอบคนที่อายุมากกว่า ก็เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้นะคะ ส่วนอีกเรื่องนึงที่อยากจะหยิบมาเล่านะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับรสนิยมทางเพศเหมือนกัน ซึ่งเป็นฉากที่ต่อจากเรื่องกินข้าวเช้าเนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นฉากตอนที่มีผู้รับบริการคู่หนึ่งนะคะ ที่มาจอดรถแล้วก็กำลังจะเข้าไปในบ้านของโอทิส แล้วก็เป็นบทสนทนาระหว่างเอริกกับโอทิสนะคะ ซึ่งพูดอะไรสักอย่างเกี่ยวกับ strap on ซึ่งจริงๆแล้วก็คือคู่นี้ค่ะ ผู้ชายเนี่ยต้องการให้ผู้หญิงใส่ strap on หรือว่าเป็นกางเกงในที่ติดกับจูปลอม ซึ่งมันก็สะท้อนว่าผู้ชายเนี่ยอาจจะต้องการการสอดใส่ทางก้นโดยภรรยานะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องเพศมากนัก ก็อาจจะเข้าใจว่าผู้ชายคนนี้เป็นเกย์หรือเปล่า เป็นชายรักชายหรือเปล่า เพราะว่าต้องการการสอดใส่ทางก้น แต่จริงๆแล้วรสนิยมที่ชื่นชอบการสอดใส่ทางก้นเนี่ย ก็เจอได้ในคู่ที่เป็นคู่รักต่างเพศได้เหมือนกัน จากสองตัวอย่างนี้นะคะ ก็แสดงให้เห็นถึงความแตกต่าง ความหลากหลายของรสนิยมทางเพศ ซึ่งล้วนแล้วถ้ามันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเนี่ย เรื่องเหล่านั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ปกติ สำหรับ อี พี แรกก็มีเรื่องที่อยากจะแชร์เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครมีประเด็นอื่นอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ค่ะ หรือว่าถ้าใครรอติดตาม อี พี ไหนก็คอมเมนต์มาได้เหมือนกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากที่มาติดตามฟังนะคะ สวัสดีค่ะ